วันนี้แจ็คทำทะเลผัดน้ำพริกเผาครับเมนูนี้ทำง่ายมากๆรสชาติอร่อยทางบ้านดูคลิปจบแล้วอย่าลืมนะครับจดสูตรกดแชร์ไว้ทำตามกันได้เลยขั้นตอนแรกเดี๋ยวแจ็คจะลวกของทะเลก่อนให้เราตั้งน้ำให้ร้อนครับใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปแล้วก็ของทะเลอีกครึ่งกิโลกรัมครับแจ็คใช้กุ้งหมึกและก็ปลานะและสำหรับของทะเลนะครับเลือกเอาตามที่ชอบได้เลยแล้วก็ให้เราลวกให้สุกลวกเพียงไม่นานนะครับแป๊บเดียวของทะเลก็สุกแล้วให้เราตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำการที่เราลวกของทะเลก่อนเนี่ยเวลานำไปผัดน้ำจะได้ไม่ออกมานองนะครับบางทีถ้าเราไม่ลวกก่อนเนี่ยผัดผัดไปน้ำออกมาเยอะมากเพราะฉะนั้นแจ็คแนะนำให้ลวกก่อนนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งของทะเลของเราจะไม่คาวด้วยครับพอลวกเสร็จแล้วก็นำไปพักให้สะเด็ดน้ำทีนี้ตั้งกระทะน้ำมันครับใส่กระเทียมสับลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะเดี๋ยวจะผัดให้มีกลิ่นหอมก่อนนะครับผัดกระเทียมกับน้ำมันไปเรื่อยๆใช้ไฟกลางนะครับรอจนกว่าจะมีกลิ่นหอมขึ้นมาหลังจากที่เราผัดกระเทียมไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ยกระเทียมได้ที่แล้วนะครับส่งกลิ่นหอมใส่น้ำพริกเผาลงไปครับ2ช้อนโต๊ะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับเลือกเอาตามชอบได้เลยตามด้วยซอสหอยนางรมครับ2ช้อนโต๊ะและซอสปรุงรสอีก1ช้อนโต๊ะครับตามด้วยซีอิ๊วขาวอีกครึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำปลาครับครึ่งช้อนโต๊ะและน้ำตาลทรายครับครึ่งช้อนโต๊ะตามด้วยน้ำเปล่าอีกเล็กน้อยถ้าใครชอบผงชูรสใส่ผงชูรสเพิ่มได้นะครับแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันรอให้ซอสเดือดข้นขึ้นมาขั้นตอนวิธีการปรุงเนี่ยไม่ยากเลยนะครับทำซอสก่อนแบบนี้คนให้ละลายเข้ากันแล้วก็รอให้ซอสเดือดพอซอสเดือดขึ้นมาแบบนี้ใส่ผักลงไปครับแจ็คใช้หอมหัวใหญ่1หัวนะแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงครับ2เม็ดหอมหัวใหญ่ให้เราหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับส่วนพริกชี้ฟ้าแดงเนี่ยหั่นแฉลบแล้วก็นำมาผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหอมหัวใหญ่จะสุกใสพอหอมหัวใหญ่สุกใสดีแล้วเนี่ยใส่ของทะเลที่เราลวกไว้ลงไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคือต้นหอมหั่นท่อนแจ็คใช้1กำมือนะใส่ลงไปแบบนี้เลยแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ซอสเคลือบทั่วๆครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ววิธีทำง่ายมากๆเลยครับเป็นเมนูที่ไม่เผ็ดนะครับรสชาติอร่อยทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยอร่อยมากๆเลยและสำหรับใครที่อยากให้เผ็ดนะครับใส่พริกป่นเพิ่มลงไปได้อันนี้ตามชอบครับและตอนนี้จะผัดคลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับทะเลผัดน้ำพริกเผาหน้าตาน่าทานกลิ่นหอมสำหรับของทะเลครึ่งกิโลกรัมเนี่ยแจ็คผัดได้จานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะใส่ลงไปเนี่ยเต็มๆจานเลยทานกันได้ทั้งบ้านทั้งครอบครัวครับเป็นกับข้าวแสนอร่อยอีกหนึ่งมื้อข้าวหมดหม้อแน่นอนทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวิธีทำง่ายรสชาติอร่อยอย่าลืมนะครับจดสูตรกดแชร์ไว้ทำตามกันดูวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ